ออมทองกับเราเดี๋ยวเราจะเปิดระบบออมทองให้นะคะตอนนี้มีคนสั่งซื้อทองกับเรานะคะไม่รู้กี่ร้อยบาทแล้วงงไปหมดนะคะสั่งซื้อทองกับเราค่อนข้างเยอะมากอ่ะเดี๋ยวก่อน ซึ่งระบบของเราเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเราเนี่ยคุณสามารถที่จะได้ผลตอบแทนเหมือนคุณเป็นเจ้าของร้านทองกับเราเลยนะคะแค่ออมทองเริ่มต้นสองร้อยบาทก็สามารถออมได้ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการรายได้คุณไม่ต้องการรายได้นะคะคุณสามารถออมทองกับเราได้เลย คุณไม่ต้องการรายได้แต่คุณอยากสะสมทองคุณไม่จำเป็นต้องเป็นตัวแทนแต่ถ้าคุณต้องการรายได้คุณต้องการรายได้คุณเป็นตัวแทนกับเรานะคะเพียงแค่ สามพัน เท่าไหร่คะ สามพันห้าร้อย บาทค่ะคุณมีสิทธิ์นะคะได้รับรายได้ส่วนแบ่งจากการเป็นเจ้าของร้านทองร่วมกันค่ะอ่ะพิมพ์ก่อนดีไหมคะ กิ้งกิ้งมาให้หน่อยค่ะอ่ะเอามาให้หน่อย
สามพันห้าร้อยบาทนี่ได้ของได้ไหมคะ
สามพันห้าร้อย บาทได้ของ สี่พัน กว่าบาทค่ะ อ่ะดังนั้นวันนี้ค่ะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะ รับรายได้นะคะจากการเป็นเจ้าของร้านทองร้านเพชรร้านอัญมณีร่วมกันนะคะคุณแค่เป็นตัวแทนจำหน่ายกับเรา สามพัน กว่าบาทคุณซื้อของไปกินไปใช้เหมือนที่ครูบอกก็ได้ค่ะมาร์คเอยอะไรเอยนะคะ สามพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวตัวแทนเขาก็จะสมัครให้กับคุณเองนะคะโอนเงินผ่านบริษัทก็ได้นะคะแต่โอนเงินผ่านแม่ทีมก็เช็คกับแม่ทีมเอาคนไหนมีของพร้อมส่งนะคะจริงๆแล้วที่ถูกต้องนะคะที่ถูกต้องเลยเนี่ยก็โอนผ่านบริษัทก็จะง่ายก็จะได้รหัสของคุณไปเลยนะคะยกเว้นแม่ทีมคุณอยากได้มาร์ค ดี ทู จี แล้วเผอิญในระบบในระบบไม่มีสั่งซื้อผ่านแม่ทีมแล้วบอกว่าช่วยเปิดบิลให้หนูเป็นตัวแทนได้ไหมคะหนูอยากได้รหัสแค่นั้นเองค่ะเดี๋ยวเขาก็จะส่งรหัสให้กับคุณนะคะซึ่งชื่อก็จะเป็นชื่อคุณทั้งหมดเลยนะคะวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการรายได้แต่คุณต้องการออมทองกับเราเริ่มต้นแค่สองร้อยบาทค่ะ สามารถสะสมได้ระยะเวลาประมาณหนึ่งปีกันเลยทีเดียวค่ะ ยังไงฉันต้องได้ทองแม่ฉันต้องได้ใส่ทองค่ะ พ่อฉันก็ต้องได้ทองเช่นกันค่ะและฉันก็ต้องได้ทองค่ะ มาวันนี้ครูมาบอกในเรื่องของรายได้ของทองคำนะคะหลายๆคนอยากรู้ว่าโอ้โหเจ้าของร้านทองเนี่ยต้องรวยแน่ๆเลยนะคะรายได้จากทองคำมาจากทาง